เจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by Mano Poking Style ประจำวันที่ 20 ธันวาคม 2565 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเช้าวันนี้กันดีกว่าครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเช้าวันนี้ ปรมาจารย์ลูกหนังเผยวิธีการที่นักเตะไทยจะไประดับโลกรอบลึกฟุตบอลโลกยิ่งเห็นชัดเจนเลยนะ หลังจากที่ทีมชาติอาร์เจนตินานะฮะที่นำทัพมาโดยลิโอเนล เมสซี่นำทัพฟ้าขาวทีมชาติอาร์เจนตินาผงาดคว้าแชมป์โลกได้สำเร็จจากการเอาชนะทีมชาติฝรั่งเศสไป 4-2 ในการดวลจุดโทษหลังเสมอในเวลาปกติ 110 นาที 3-3 ล่าสุดนั้นมีข้อมูลที่น่าสนใจเมื่อทางเสกสรร สิริพงษ์หนึ่งในโค้ชลูกหนังของเมืองไทยได้โพสต์ข้อความถึงประเด็นที่จะทำอย่างไรนักเตะไทยถึงจะไปไกลระดับโลกได้โดยเขาสังเกตเห็นได้จากตัวอย่างที่เห็นชัดเจนจากการแข่งขันฟุตบอลโลกปี 2022 ในครั้งนี้โดยเฉพาะการแข่งขันในรอบลึกๆโดยเนื้อหานั้นระบุเลยนะว่านักเตะไทยที่อยากจะก้าวข้ามไประดับโลกในครั้งนี้ดูฟุตบอลโลกครั้งนี้ผมตั้งข้อสังเกตถึงทุกทีมและทุกคนที่เข้าร่วมการแข่งขันยิ่งรอบลึกยิ่งมองเห็นชาติที่เข้ารอบลึกเนี่ยเหี้ยมเกรียมเลือดเย็นสู้แบบไม่กระพริบตาจริงๆภาษากายแววตาบุคลิกนี่มันคักค่าชัดๆเลยนะพวกเขาไม่เคยตื่นตระหนกพยายามหน้าสิ่วหน้าขวานคุมสติได้อย่างมั่นคงโค้ชและทีมงานสีหน้าเรียบเฉยแววตาครุ่นคิดปรึกษางานแก้ไขสถานการณ์ข้างหน้าอย่างรอบคอบนักเตะเองก็เล่นแบบไปไม่คิดนะฮะหาช่องทางเอาชนะกันแบบวินาทีต่อวินาทีชิงไหวชิงพริบฉวยโอกาสในเสี้ยววินาทีชิงความได้เปรียบสิ่งที่พวกเขายังขาดมากกว่าเรื่องทักษะฟุตบอลทีมที่ตามนั้นก็ไม่เคยนะฮะมีความท้อแท้หรือว่าแสดงความท้อแท้พวกเขาเนี่ยพยายามจะกลับมาตลอดเวลาหลายทีมแทบจะไม่ได้ครองบอลเลย แต่ครองเกมเอาไว้เพื่อโอกาสในครั้งนี้และก็ใช้โอกาสไม่เปลือง เรื่องนี้พวกเราคนไทยต้องยกระดับหัวจิตหัวใจไปให้ถึงจุดๆนั้นให้จงได้โดยผ่านต้นแบบที่ดีเพื่อให้เด็กได้เห็นเป็นเยี่ยงอย่างเริ่มจากครูโค้ชพ่อแม่ผู้ปกครองเท่าที่ผมสังเกตมีดังต่อไปนี้เริ่มที่1นะฮะ Commitment ความมุ่งมั่นเด็ดเดี่ยว 2. Effort ความพยายามที่ไม่ลดละ 3. Aggressive ความดุดันไม่เกรงหน้าอินหน้าพรหมแต่ควบคุมให้อยู่ภายใต้กติกานะ 4. Confidence ความเชื่อในความสามารถของตนเอง 5. Concentration มีสมาธิจดจ่ออยู่กับเกม 6. Composure ความสงบนิ่งในภาวะคับขันไม่ตื่นตระหนก 7. Discipline มีวินัยในการเล่น และก็สุดท้าย 8. Brave Heart มีเลือดนักสู้ของวีรชนอยู่อย่างเต็มเปี่ยม และก็ยังมีอีกหลายๆข้อที่เกี่ยวข้องด้านจิตใจล้วนๆผมว่าถ้าจะเริ่มต้นความสำเร็จให้เรื่องจิตใจต้องมาก่อนเรื่องอื่นๆเลยนะ ทั้งนี้นะผมการแข่งขันเนี่ยฟุตบอลโลก 2026 ครั้งต่อไปจะมีการเพิ่มจำนวนทีมเป็นทั้งหมด 48 ทีมและมีโอกาสที่ทีมชาติไทยจะไปลุยฟุตบอลโลกเป็นครั้งแรกในหน้าประวัติศาสตร์ในครั้งนี้ นะผมเป็นว่างานนี้ถ้าเกิดทำได้ 8 ข้อนี้หัวจิตหัวใจแข็งแกร่งขึ้นมาคนไทยของเรานั้นก็อาจจะเริ่มกลับมาได้ลุยฟุตบอลโลกในครั้งนี้อีกครั้งก็เป็นได้ก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไรฝากติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์พวกเขากันด้วยครับเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีครับ ชิน แตยังเซอร์ไพรส์ช้างศึกประกาศ 23 รายชื่อดวลทีมชาติไทยนะ โดยชิน แตยังกุนซือชาวเกาหลีใต้ประกาศรายชื่อนะฮะ 23 แข้งทีมชาติอินโดนีเซียชุดลุยศึกฟุตบอล AFF Mitsubishi Electric Cup 2022 อย่างเป็นทางการในครั้งนี้ปรากฏว่ารายชื่อ 2 แข้งเทพจากทางยุโรปอย่างทางเอลแกนแบ็กกอชจากทีมสโมสรเจริงแฮมในลีกเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษและก็แซนดี้วอลฟแข้งโอนสัญชาติป้ายแดงจากทาง KV แมคเชเรนทีมในลีกเบลเยียมโดยทีมเจ้าชุดนี้นะฮะมีผู้เล่นอายุต่ำกว่า 26 ปี 6 คนภายในทีมอย่างไรก็ตามชิน แตยังเบยเซอร์ไพรส์6แข้งจากต่างแดนนำทัพมาโดยอาสนาวีมังโกรัมจากสโมสรอัญชานกรีนเนอร์ทีมในลีกเกาหลีใต้จอร์ดี้อามัดแข้งป้ายแดงโอนสัญชาติจากทางเจโฮนดารุนทักซิม ปราตามาอาฮันจากทางโจเกียววาดี้ในจากลีกญี่ปุ่นเอลกี้บาราน่าฟริกี้จากทางสโมสร FC วิเลียนซอลโมเรียในลีกสโลวาเกีย วิตันสุเรมานทีมจากสโมสรอาร์สเทคชินลีกสโลวาเกียและก็ซาดิลปรามาดีจากสโมสรซาบาย FC จากลีกมาเลเซียนะ ส่วนรายชื่อ 23 นักเตะมีดังต่อไปนี้เริ่มจากผู้รักษาประตูก็จะเป็นนาดิโอ อากราวินซาธาจากบารียูไนเต็ด มูฮัมเหม็ดริยันดิจากทางเปอร์ซิสโฮโร ไซบรีทริสนาเฟอร์ดินาจากทางเปอร์ซิกาโบ 1978 ต่อมาก็ตำแหน่งกองหลังนะฮะก็จะเป็นจอร์ดี้อามัดจากทางยะโฮเดรทักซิมมาเลเซีย ฮัสซามูจามาจากทางเปอร์ซิจาจาการ์ตา อัสนาวีมังโกรัมบาฮา จากทางอาซานกรีเนอร์เกาหลีใต้ ฟาชูดินอายาโต จากทางโมดูรายูเต็ด ริกกี้บริโฮโรมาดาฮีจากทางเปอร์ซีบายาซูเรบายาต่อมาก็จะเป็นพราธามาอาฮานจากโตเกียววาดี้ญี่ปุ่นแล้วก็อีโดเฟตเมรไซจากทางบรันนัสทูพราดา ส่วนตำแหน่งกองกลางก็จะมี ไซเบรียนอาบีมาจูจากทางเปอร์ซิตาจาการ์ตามาเชลดิโนเฟอร์ดินานจากทาง เปอร์ซาบายาซูราบายาแล้วก็อีกี้โบรานาวิกรีจาก FC วีเอนซาอันโมโรเช่จากสโลวาเกีย ต่อมาจะเป็นรัชมัน อิรานโตจากทางเปอร์ซิบบันดุง ริกกี้ คัมบูยาจากเปอร์ซิบบันดุง มาร์คครอชจากเปอร์ซิบบันดุง วิตันซูเรมานจากทางอาร์สเทชินสโลวาเกีย ชาดี้ มาจาจีจากทางซาบาย FC มาเลเซีย ยาคอบ ซาบยูริจากทาง PSM มักกะซา ส่วนตำแหน่งกองหน้าก็จะเป็นเดนดี้ซูเรชายานจากทางบาจาคาร่า FC เอลจาสปาโซจิเวจากทางบาลียูเต็ด มูฮัมเหม็ดราฟิลจากทางอัมเรมา FC เอ็มรามาดานซานันตาจากทาง PSM มักกะซาและก็เฮชโค้ชก็จะเป็นชินตายังจากทางเกาหลีใต้โดยทีมชาติไทยชุดใหญ่ภายใต้การนำทัพของมาโน่ โพกิ้งมีภารกิจสำคัญป้องกันแชมป์ AFF Mitsubishi Electric Cup 2022 ระหว่างวันที่ 20 ธันวาคม ถึง 16 มกราคมปีหน้า โดยจะใช้การแข่งขันระบบเหย้าเยือน ทีมชาติไทยอยู่กลุ่ม A ร่วมสายกับทางอินโดนีเซีย กัมพูชา ฟิลิปปินส์ และก็บรูไน ส่วนเวียดนามนะฮะ ทีมคู่ปรับสำคัญอยู่กลุ่ม B ร่วมสายกับมาเลเซีย สิงคโปร์ เมียนมา และก็ทางสปป.ลาว เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันละกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวจอมากันดีครับ ชมฟรีได้เลยนะ วอริกชวนแฟนบอลไทยดูสดอาเซียนคัพบนจอยักษ์ใหญ่ที่สเตเดียมวัน โดยคนทางบ้านนะครับอดดูคนต่างจังหวัดชมช่องธรรมชาติวอริกเชียร์ไทยไปด้วยกันชวนแฟนบอลไทยรวมพลังช้างศึกชมฟุตบอลจอยักษ์ใหญ่ชิงแชมป์อาเซียน 2022 ชมฟรีที่สเตเดียมวันในกรุงตลอดทัวร์นาเมนต์ที่เดียวในเมืองไทย ประเดิมแมตช์แรกไทยบุกไปเยือนบรูไนประเดิมแมตช์แรกอังคารนี้ 1 ทุ่มตรงโดยทางวอริกสปอร์ตจำกัดมหาชนจัดกิจกรรมดูบอลสดผ่านจอยักษ์ศึกฟุตบอล AFF Mitsubishi Electric Cup 2022 ที่แฟนบอลทั่วอาเซียนต่างรอคอย โดยยึดพื้นที่บริเวณโครงการสเตเดียมวันสปอร์ตคอมมูนิตี้ขนาดใหญ่ใจกลางกรุงติดสนามกีฬาแห่งชาติจัดกิจกรรมวอริกเชียร์ไทยไปด้วยกันโดยฝ่ายจัดการแข่งขันเปิดพื้นที่ให้แฟนบอลได้เข้าร่วมชมและก็เชียร์ทีมชาติไทยในฟุตบอลแมตช์สำคัญกับภารกิจการป้องกันบัลลังก์แชมป์ลูกหนังแห่งอาเซียนในทุกแมตช์ที่ทีมชาติไทยลงสนามกันแบบฟรีๆพร้อมกิจกรรมสุดพิเศษอีกมากมายโดยมี2นักพากย์ฟุตบอลชื่อดังณทางอัชรพงศ์ศรีมาและก็ฟลุกธีรยุทธ์บันหนองสาเป็นผู้บรรยายฐานี้กิจกรรมบริกเชียร์ไทยไปด้วยกันไฮไลท์สำคัญของงานก็คือการร่วมงานนะฮะชมฟุตบอลจอยักษ์ท่ามกลางกองเชียร์ชาวไทยที่มารวมตัวเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันให้แฟนบอลรู้สึกอบอุ่นเหมือนได้ร่วมชมการแข่งขันอยู่บนขอบสนามเพื่อส่งกำลังใจไปให้ทัพช้างศึกในทัวร์นาเมนต์ในครั้งนี้โดยคู่แรกนะฮะจะประเดิมด้วยการลงสนามของทีมชาติไทยฐานะแชมป์เก่าและก็อดีตแชมป์6สมัยพบกับทางทีมชาติบรูไนวันอังคารที่ 20 ธันวาคมสดจากทางสนามจีราสเตเดียมประเทศมาเลเซียเวลา 19:30 น.
สำหรับแฟนบอลสามารถเข้าร่วมกิจกรรมวอริกเชียร์ไทยไปด้วยกันได้ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่าย สามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทาง Facebook วอริก และก็ Instagram วอริก Official ในครั้งนี้ และนี่ก็เป็นเจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by Mano Poking Style ประจำวันที่ 20 ธันวาคม 2565 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ